สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าของยูเครนสำหรับปฏิบัติการรุกข้ามพรมแดนไปยังแคว้นเคิร์สของรัสเซียกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยพบว่ายูเครนสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ของประเทศรัสเซียได้มากถึง ห้าร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตรนอกจากนี้ยังพบว่าพวกเขาสามารถทำลายปืนใหญ่อัตราจรรุ่นใหม่ของกองทัพรัสเซียได้และสามารถจับเชลยศึกทหารรัสเซียได้เป็นจำนวนมากส่วนรายละเอียดการรบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพบว่าปฏิบัติการรุกข้ามพรมแดนของยูเครนในแคว้นเคิร์สได้ดำเนินมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วกองทัพยูเครนสามารถบุกได้แนวลึกสูงสุดคิดเป็นระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรแนวกว้างสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรพื้นที่ควบคุมที่ยูเครนสามารถควบคุมได้อย่างเด็ดขาดคิดเป็นพื้นที่ ห้าร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตรปัจจุบันนี้พบว่าทหารของกองทัพยูเครนได้ไปปรากฏตัวตามหมู่บ้านต่างๆของรัสเซียพวกเขาได้นำธงชาติของยูเครนขึ้นไปแทนธงชาติของรัสเซียมีการขยายแนวรบออกไปอย่างต่อเนื่องและถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะพยายามเสริมกำลังเข้ามาสกัดกั้นการรุกของยูเครนแล้วก็ตามแต่ว่ายูเครนก็พยายามที่จะสร้างเส้นทางการรุกใหม่ๆเพื่อที่จะเข้าถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของกองทัพรัสเซียต่อไป ส่วนผลงานทางการทหารของยูเครนในเมืองซูจาก็พบว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถยึดรถถังแบบ ที แปดสิบ บี วี เอ็ม ของกองทัพรัสเซียได้สำหรับรถถังคันนี้ยูเครนก็สามารถยึดได้ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับซึ่งแอดมินก็คาดว่ากองทัพยูเครนจะนำรถถังคันนี้ไปใช้สำหรับการต่อสู้ต่อไปซึ่งทางฝั่งของรัสเซียพวกเขาคงจะมีความจำเป็นที่จะต้องถอนตัวออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพราะว่าทหารของยูเครนและกองกำลังผสมรัสเซียเสรีบุกเข้ามาอย่างรวดเร็วมากหากว่าพวกเขาถอนตัวออกไปช้าการที่ทหารรัสเซียทิ้งรถถังเอาไว้ข้างหลังและหนีไปด้วยรถบรรทุกหรือว่ารถขนส่งก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าเพราะว่าพวกมันมีความคล่องตัวและเป็นเป้าที่เล็กกว่ารถถังมากครับ ส่วนในบริเวณพื้นที่ของโคเรนิโวซึ่งเป็นเมืองใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของเมืองซูชาก็พบว่าวันนี้ทหารยูเครนสามารถจับเชลยศึกชาวรัสเซียได้เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็เป็นทหารเกณฑ์ไม่มีประสบการณ์ในการรบการที่เราจะได้เห็นทหารรัสเซียในส่วนนี้ยอมจำนนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ นอกจากนี้ยังพบว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ เค เอ ห้าสิบสอง เพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งลำในสมรภูมิการสู้รบที่แคว้นเคิร์สเนี่ยแหละครับจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็พยายามที่จะส่งกำลังเสริมเข้ามาผลักดันการรุกของยูเครนเช่นกัน มีการส่งขบวนคอนวอยเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ว่าก็ถูกซุ่มโจมตีไปสองครั้งแล้วนะครับ และในเหตุการณ์ทั้งสองครั้งนั้นก็ทำให้ทหารรัสเซียได้สูญเสียเป็นจำนวนมากมาล่าสุดก็พบว่าทหารรัสเซียได้ใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไม่นำวิถียิงโจมตีทหารยูเครนที่บุกเข้ามาอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสำหรับทหารยูเครนเท่าไหร่แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือบ้านเรือนประชาชนชาวรัสเซียเองเพราะว่าจรวดเหล่านี้มันไม่ได้มีความแม่นยำนะครับเป็นการยิงปูพรมเป็นการอาศัยจำนวนเข้าทำลายทหารฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าถ้าจะมายิงด้วยรถไม่กี่คันนั้นแอดมินก็คิดว่าลูกจรวดน่าจะไปลงที่บ้านประชาชนชาวรัสเซียมากกว่าครับอย่างไรก็ตามเราก็พบว่าโดรนกามิกาเซ่แบบเลนเซตของรัสเซียก็สามารถทำลายรถถังแบบ ที แปดสิบ ของยูเครนได้จำนวนหนึ่งคันซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าการที่จะป้องกันโดรนแบบกามิกาเซ่ที่เข้ามาโจมตีรถถังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับเพราะว่าโดรนชนิดนี้มันมีราคาที่ไม่สูงมากนักสามารถผลิตออกมาได้เป็นจำนวนมากดังนั้นศัตรูของรถถังในยุคนี้ก็คือโดรนแบบกามิกาเซ่เนี่ยแหละครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานการรบในบ้านของทหารยูเครนกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็พบว่าทหารยูเครนนั้นได้ใช้โดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าทำลายยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้จากภาพเราจะได้เห็นว่าโดรนแบบ เอฟ พี วี ของยูเครนนั้นได้บินมาดักหน้ายานเกราะของกองทัพรัสเซียและได้พุ่งเข้าทำลายพวกมันอย่างจังเลยนะครับส่วนเหตุการณ์ที่สองกองทัพยูเครนก็ได้ใช้จรวดต่อต้านรถถังแบบสตุกหน้าพีเข้ายิงยานเกราะของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่การสู้รบกันในเขตเมืองจะเห็นได้ว่าทางการของยูเครนนั้นก็สามารถใช้อาวุธที่ผลิตเองภายในประเทศเข้าทำการโจมตีอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียได้เช่นกันนอกจากนี้ก็ยังมีภาพผลงานการที่กองทัพยูเครนได้ทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียได้อีกด้วยครับโดยรถถังคันดังกล่าวนั้นมันก็เป็นรถถังรุ่นใหม่ของกองทัพรัสเซียก็คือรถถังแบบ ที เก้าสิบ เอ็ม ครับถือว่าผลงานของยูเครนก็ยังคงเส้นคงวาสามารถทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันแปดสิบ นาย ยานเกราะ ห้า คัน รถขนส่งทางการทหาร หกสิบหก คัน รถถัง สาม คัน ปืนใหญ่สนาม ห้าสิบหก กระบอก โดรน เจ็ดสิบสาม ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง สาม ระบบ ขีปนาวุธ หนึ่ง ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ ซึ่งก็ถือได้ว่ามีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งในดินแดนของรัสเซียและในดินแดนของยูเครนต่อไปครับคุณผู้ชม ทั้งนี้เราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนสำหรับการปกป้องชาติบ้านเกิดของพวกเขา เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาวิเคราะห์ว่ากองกำลังของยูเครนน่าจะมีแผนปฏิบัติการอย่างไรต่อไปสำหรับการสู้รบกันที่แคว้นเคิร์ดซึ่งหลังจากที่ยูเครนบุกมาเกือบจะหนึ่งสัปดาห์นั้นแอดมินก็เชื่อว่าการรุกของยูเครนก็น่าที่จะเริ่มต้องชะลอลงเพราะว่าหากรุกไปไกลมากกว่านี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรในการทำสงครามอย่างมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นยานเกราะรถถังและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่กองทัพยูเครนไม่อาจสูญเสียไปได้และที่สำคัญเลยทหารชำนาญศึกของยูเครนที่ทำการบุกทะลวงฟันไปในแนวหน้านั้นก็มีความจำเป็นต้องรักษาชีวิตของพวกเขาเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าประสบการณ์ในการรบจริงมันมีคุณค่ามากสำหรับทหารยูเครนนะครับการที่ทหารเกณฑ์หรือว่ากำลังเสริมของยูเครนจะทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาจำเป็นต้องมีทหารที่มีความชำนาญศึกคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำในสนามรบจึงจะสามารถทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและการที่กองกำลังของยูเครนได้บุกเข้าไปในแคว้นเคิร์ดของรัสเซียพวกเขาก็มีแผนมีจุดประสงค์ในการรบอย่างแน่นอนและหลังจากนี้ปฏิบัติการในแคว้นเคิร์ดน่าจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามการวิเคราะห์ในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ของแคว้นเบลโกรอดนะครับในจุดนี้พบว่ารัสเซียกำลังจะอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเพราะว่าตรวจพบกิจกรรมทางการทหารของยูเครนใกล้กับชายแดนของพวกเขาซึ่งเรื่องนี้มันก็ได้ไปสอดคล้องกับการรายงานข่าวของบล็อกเกอร์ทางการทหารชาวยูเครนโดยพวกเขาได้รายงานข่าวว่ากองทัพยูเครนได้เข้าโจมตีหมู่บ้านเกวลอนและสามารถยึดรถถังแบบ ที หกสิบสอง และ ที เจ็ดสิบสอง ได้อย่างละหนึ่งคันอย่างไรก็ตามข่าวนี้ก็ยังคงต้องรอการยืนยันอีกทีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ